พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้าน
ใครจะเล่าให้
อีกพี่น้อง
ใครจะเล่าให้เขาอัน คอนได้นี่ล่ะเพิ่นเราส่งเราได้นี่ล่ะเราบ่ได้มันเลงว่าเอาเงินก้อนเงินหยัง
เออ เนาะ เออเราว่ามีก็จะค่อยให้กันไป แต่ว่าอันค่าน้ำมันเนี่ยต้องเอาไว้ก่อนแล้วว่าน่ะ
ค่าน้ำมัน
เออเพราะเราได้เฮ็ดงาน
ค่าน้ำมันน่ะพอมีให้อยู่ค่าน้ำมันน่ะแต่ว่าเงินก้อนโอ้มันก็หนักเนาะ
เออ กกขามเอาไว้หรือเอาออก
เอาของไป
เออพี่น้อง ต้นมะขามที่เอาออกบ่หั่น
อันบ่รู้ว่าสิเฮ็ด อัน ต้นมะขามนี่เอาไว้บ่จังได มันสิได้ไถมันสิได้เปิดล้อกัน เอาไว้ เอาไว้ไอ้เอาไว้ เอาไว้นี่ละ เอาไว้เห็นบ่ หัวมือหลังพ่วงด้วยเออบ่เป็นหยังจะทำคุณรถ แล้วมองนี่กะไอ้จะค่อยมาเปิดให้จักหน่อยเลยนะ
อ่ะเต็มที่
ไปหาน้ำเก็บอีปูเบียงเขาอ่ะ
เริ่มทำงานแล้วพี่น้องรถไถเริ่มทำงานแล้ว ปุ๋ยข่อย <coughs> ไปแล้วปุ๋ยข่อยพี่น้อง ไปอยู่ข้างคณะเบิดแล้วปุ๋ยข่อย <laughs> คุณเนาะ เป็นหวัดอยู่ มาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานแล้ว เพิ่นกะกันเองอยู่ดอกพี่น้อง อ้ายพี่ในบ้าน ทางนี้ก็บ่รู้ว่าเราออก ซื้อรถ เราซื้อได้4 ปีแล้วว่าซั่น ทางนี้ก็บ่รู้ว่าเราได้มีรถก็เลยบ่ได้ไปหาเรา รอเบิ่งว่า เดี๋ยวแล้วมันสิเป็นจั่งใดอีกเที่ยหนึงเนาะพี่น้อง เพราะว่าเบิดนี่เพิ่นเอา30,000เอาเพิ่นแล้วว่าขอน้ำมันก่อนค่าน้ำมันก่อน
30,000บ่ได้ให้เทื่อเดียว
เออ30,000บ่ได้ให้เที่ยเดียวคือว่าให้ทยอยให้ก็เอาแต่ค่าน้ำมันไปก่อน
มี 3,000 4,000ก็คือให้
เออ ได้ค่าน้ำมันมา เฮ็ดมาดัน หลังจากนั้นเหลือเท่าใดก็จั่งค่อยว่ากัน ลาวว่าค่อยๆทยอยให้ก็ได้ ลาวว่าจั่งซี้ ก็ดีอยู่ดอกพี่น้องเนาะ
ถ้าเอาเงินก้อนบ่มีให้ บ่ได้เฮ็ดแล้ว
เอาช่างไฟทันมาบ่ ลืมถามน้องเตยบ่พี่น้อง ยายนุ้ยลืมถามน้องเตยว่าช่างไฟมาไปเนาะ คือสิบ่ทันได้เข้ามาดอก เด้อ ผู้ใดสิมาปีใหม่อะพี่น้องเอ้ย สถานที่ตัดหญ้าตัดหยังเรียบร้อยแล้ว ไปจ้า รอเบิ่ง เพิ่นกะสิเฮ็ดให้ดีอยู่ดอกพี่น้อง เพิ่นปรับเพิ่นเฮ็ดหยังแล้วแล้ว เพิ่นก็สิไถฮุดไว้ให้พร้อมเนาะ เพราะว่าถ้าเพิ่นดันไว้แล้ว รถไถน้อยเฮามันไถยาก เพิ่นก็เลยว่าสิไถฮุดไว้ให้พร้อม แต่ว่าปุ๋ยยายนุ้ยติเนาะ ปุ๋ยเฟียงเนาะพี่น้อง ซ่างมัน ปีหน้าเฮ็ดเอาใหม่ ปีหน้าไถกลบใหม่เนาะพี่น้อง เฟียงยายนุ้ยกะเป็นปุ๋ย ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นน่ะ ปีหน้าข้าวยายนุ้ยอาจสิบ่งามเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นปรับนาใหม่แล้ว ปุ๋ยหรือสารอาหารในดินก็เพิ่นก็สิไปอยู่ข้างคันแทเบิดล่ะพี่น้อง นะจ้ะ ปีหน้าอาจสิบ่ได้ท่อนี้เด้อนะ เพราะว่าดินมัน เพิ่นได้ลอกออกไปแล้ว พี่น้อง บริเวณ มื้อนี้ก็อากาศเย็นอยู่เด้อจ้ะ อากาศก็เย็นอยู่ แล้วก็มีแดดเนาะจ้ะเนาะ ยายนุ้ยเป็นหวัดเด้อพี่น้องเด้อ บ่ทันได้เซาอยู่ ไม้สะทองงอไถ <laughs> ไถไว้ นี่สิปรับออกเบิดแล้วพี่น้อง สระน้ำก็ลดเร็วๆ จ้า พุ้นน่ะ น้องเตยสูบน้ำใส่สระอยู่เด้พี่น้องพุ้น สูบขึ้นใส่ถังแล้วก็ปล่อยลงเนาะพี่น้อง นี่ มันไหลอยู่ข้างล่าง น้ำมันแห้งเนาะพี่น้องเนาะ นะพี่น้อง ทั้งเบิดนี่ 30,000 เด้อจ้า สรุปแล้ว 30,000 ดันนะ <coughs> ดันนะ 30,000 เนาะจ้ะ ปรับหม่องใดโน้นหม่องใดต่ำติเนาะ เฮ็ดแล้วแล้วเราก็สิว่าสิไถไว้ให้อีก ปรับ ปักผะฐาน เอ้ย ปักผาน ยายนุ้ยก็เว้าบ่ถ่องละ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านนำแน่เด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า